ว่างแก๊งผมว่าง มาอยู่ผมไหมล่ะ มาเดมาเดรอพี่นะ ควรมีครับเช็คไฟคนในแก๊งครับว่าตีหนึ่งยังอยู่หรือเปล่า
หรือว่าอันเนี้ยต้องถามความเห็นจากทุกคนที่เล่น กิจกรรมทั้งหมดของ PC อ่ะ ผมอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ผมไม่ได้เล่น
ซีครับแต่ว่าสามทุ่มครึ่งมันจะตรงกับแลกเงินนะครับ
ครับผม
airdrop
ปรับแลกเงินไปเวลาอื่นนิดนึงได้ไหมครับ
งั้นก็แลกเงินมาทุ่มครึ่งไหม
ถ้าเกิดแลกเงินทุ่มครึ่งก็จะชนกับ AirDrop 8
เออมันจะชน airdrop
ไม่แต่ airdrop 8มันแบ่ง
แต่ AirDrop 8ก็คนอื่นก็แลกได้เพราะไปกัน
หนึ่งทุ่ม
ไม่แล้ว
8คน
หนึ่งทุ่มมันมีแลกเงินอีกอันหนึ่งอยู่ครับหนึ่งทุ่ม
ใช่
มันปรับเป็นเวลาอื่นได้ไหมครับ หมายถึง
50 แบบเนี้ยตอน50
ไอ้ปรับอะผมคิดว่าปรับอะปรับได้ครับ ลอง คิดว่าเป็นเวลาไหนดี
หลังจาก airdrop เสร็จอย่างเงี้ย
หลังจาก AirDrop เสร็จถ้าเกิด AirDrop เสร็จมันสามทุ่มครึ่งแล้วครับมันน่าจะแลกเงินยากเพราะว่ามันจะรีประเทศสี่ทุ่ม
เอาประเทศรีสี่ทุ่มเหรอ
40
อ้าวใช่ครับ
อ้าวเหรอ
เวลาสี่ทุ่มครึ่งยังว่างเลยครับ
อย่างที่บอกอันนี้ ลุงอาคมน่าจะยังไม่มา คือกิจกรรมครับบางทีมัน อาจจะมีเปิดประเทศช้าเนาะเขาเลยทิ้งช่วงไว้1 ชั่วโมง ถ้าเกิดสังเกตดูเรารีประเทศ6 โมงกิจกรรมแรกจะมาตอนทุ่มหนึ่ง
แล้วห้าแล้วรีทุ่มรีเทิร์ฟสี่ทุ่มแล้วห้าทุ่มมีอะไรครับ
ตอนห้าทุ่มตารางเดิมก็คือเป็นธนาคาร tier C ครับ
งั้นเอาแลกเอ้ยแลกเงินทุก tier มันมาใช่ปะ หรือว่าคนละ tier
ใช่ครับใช่ใช่แลกเงินมีทุก tier ครับ
งั้นก็สี่ทุ่มสักสี่ทุ่ม40ได้ไหมครับ
อันนี้เสนอสี่ทุ่มสี่สิบใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลองจดไว้ให้
ใช่ใช่
อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอ recheck นิดนึงก็คือ AirDrop จากสามทุ่ม AirDrop 8เนี่ยจากสามทุ่มครึ่งเราจะขยับไปแทน AirDrop 30คน นะครับคือเวลาทุ่มครึ่ง
ครับ อืม
แสดงว่า AirDrop 30คนเนี่ยจะไปอยู่เวลาสามทุ่มครึ่งซึ่งไปชนกับแลกเงิน แลกเงินเลยเสนอเป็นสี่ทุ่มสี่สิบ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ แลกเงินสำคัญกว่าไอ้ดอกมันก็น่าจะสำคัญอะน่าจะสำคัญอะแลกเงินแดงอะแสนนึงอะ เยอะนะมึง
โอเค
แสนนึงอะเยอะอะ
แล้วแก๊งอื่นมีใครเพิ่มเติมอะไรไหมอันนี้ผม เอาอย่างนี้แล้วกันถาม recheck ในมุมของกิจกรรม ว่ารู้สึกเยอะไปน้อยไปควรเพิ่มอะไรควรปรับเปลี่ยนอะไรอยากให้ช่วยออกความเห็นฮะเพราะว่าใช้ด้วยกัน
น้อยไปครับอยากให้มีตลอดถึง6 โมงเช้าเลยครับผมรันจัด แก๊งผมมีไฟจัด ถึงเที่ยงก็ได้ครับรันจนถึงเที่ยงอะไรประมาณเนี้ยผมมีไฟมาก
ไม่ถ้าปกติอะปกติแล้วกิจกรรมมันมีทั้งวันครับอย่าง AirDrop
อยากให้ airdrop มีทั้งทุกชั่วโมงเลยครับ รันจัดครับ
เสนอได้นะครับเสนอได้
หนีมาก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนด่า
Airdrop ผมว่าสองลูกก็ดีนะครับแต่ว่ายัดเวลาให้มันอยู่ในไม่เกินเที่ยงคืนได้ไหมครับอยากให้ช่วง6 โมงถึงเที่ยงคืนมันแน่นๆหน่อย
อันเนี้ยถ้าเกิดผมดูตามตารางถ้าไม่เกินเที่ยงคืนอ่ะ ค่อนข้างยากเพราะว่าเราสตาร์ทธนาคารก็5 ทุ่ม5 ทุ่มครึ่ง เทียเออยู่เที่ยงคืน ถ้าไวสุดอ่ะถ้าไวสุดจากที่ดูน่าจะ เที่ยงคืนครึ่งเป็นไปได้
เห็นด้วยครับเที่ยงคืนครึ่ง
ได้ครับ ผมว่าได้อยู่ครับเที่ยงคืนครึ่ง
สองลูกมันจะได้แบบคนรอเยอะๆ เห็นด้วยสองแกงนะครับตอนนี้
ตะวัน ตะวันคิดว่าไง เอามาคุยเลยตะวันเร็ว
ตีหนึ่งเรามี airdrop อยู่แล้วนะครับ
เออแต่ตีหนึ่งเรามี airdrop แก๊งแปดอยู่ มันจะกลายเป็น
แต่ของมันต่างกันเยอะนะครับ ของมันต่างกันเลย
เอามาคุยมาตะวัน เร็วแก๊งเสนอ
จะมีเปลี่ยนเป็น airdrop 8เป็นแก๊งใหญ่ได้ครับตอนตีหนึ่ง มันอยู่ในช่วงเวลา peak time อยู่ peak time มันจะอยู่ที่6 โมงเย็นถึงตีสอง ผมสามารถเปลี่ยนให้ได้ครับถ้าเป็นตีหนึ่งเป็น airdrop ใหญ่ขึ้นแทน
เอาทั้งสองเลยได้ไหมทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
ก็คือ airdrop แก๊งแปดจะหายไปลูกนึงแต่เป็น airdrop ใหญ่ขึ้นแทนถูกไหม
น่าสนใจนะถ้าอย่างเงี้ย
ก็ airdrop แก๊งแปดลูกนั้นเดี๋ยวผมหาวิธีไปยัดที่อื่นให้ก็ได้
เออต้องแบบนั้น
พี่พันธุ์กลับมาแล้วดิ ใช่เหรอพี่พันธุ์กลับมาก็เฮียแล้วกูยังไม่เห็นแกมาเลยพี่พันธุ์อะ
เพราะตอนนี้ถ้าสมมติไปยัดในช่วงแบบ เที่ยงคืนมันเป็นไปไม่ได้เลยอะครับเพราะว่าเรา re เซิร์ฟมา 5 ทุ่มเรามีกิจกรรมแก๊งแล้ว 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนไม่งั้นผมก็ต้องเลื่อนธนาคารขึ้นไปอีก สามารถเล่นได้ก็ยัด airdrop ใหญ่ใส่ตรง
ไหนพิมพ์อยู่นี่
5 ทุ่มได้ครับแล้วก็ต้องเลื่อนธนาคารออกไป
ไหนวะ พี่กูคนไหนอ๋อนี่ไงอยากโดนแก่แม็กกระทืบอ๋อไอสัตว์นี่อ่ะพี่พันธุ์กูตัวจริงไหมเนี่ย
เห็นด้วยครับตีหนึ่งก็ได้ครับเห็นด้วยครับ
โหพี่พันธุ์ ไหวเหรอพี่
งั้นเป็น ตีหนึ่งเดี๋ยวเป็น airdrop ใหญ่
พี่เลี้ยงลูกดีกว่าไหมพี่ชายพี่ไม่ไหวกับการเล่นเกมแล้วนะพี่
มีใครว่าไงไหมเอ่ยเงียบกันหมดเลย
เอาจริงๆอ่ะ ผมก็อยากโดนพี่กระทืบเหมือนกันคิดถึงส้นตีนพี่อ่ะ ส้นตีนพี่มันหอมมากเลยอ่ะ
เห็นด้วยไหมนี่
แต่มันขึ้น ตีหนึ่งมันขึ้น7ลูกได้ใช่ป่ะตะวันเพราะว่ามันชนกับ airdrop ประชาชนด้วย
เดี๋ยวผมขยับประชาชนให้พี่
เอซก็แตกไปแล้วนะพี่ไม่ได้แตกเอซอยู่มึงก็ว่าพี่กูแรงโพด แยกย้ายไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าไอแซปอ่ะโอ้ถ้าพี่พันธุ์จัดแกจะรันจริงๆไม่มีปัญหาหรอกครับเอแซปอ่ะ
ถ้าขยับ ประชาชน อาจจะต้องเป็นเที่ยงคืนครึ่งอะลูกแรก
มาได้เสมออยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดขยับไปตีหนึ่งครึ่งก็ไปชนวัว
เลยอยากเห็นพี่พันธุ์ JK นะเอาจริงๆอ่ะพี่
ใช่พี่ตีหนึ่งครึ่งชนวัว
JK ต้องการพี่นะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยนั้นเอาดาบซามูไรมาจากไหนวะน่า ไอ้บ๊อบ
อืมครับพี่
ไอ้ดาบตีหลังโคตร
เอย
เที่ยงคืนครึ่งมันจะมีชิงธงขึ้น
เท่เลยอ่ะ
ไหนเขาไหน
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยด้านขวาเนี่ย
น่าจะเป็นใหญ่ ตอนเที่ยงคืนครึ่ง
แฟชั่นเขาครับ
อ๋อ
ขยับของประชาชนไปลงเที่ยงคืนครึ่งได้อยู่
แฟชั่นของแก๊งเขาเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยแฟงไอ้สัตว์มึงยอมเหรอนะมึงดูดิ
ใช่ใช่
ฮะอะไรนะครับลุง
มึงดูแฟชั่นหลังเขาดิ
อันไหนอะครับ
เนี่ยมึงดาบอ่ะ
เบี้ยวจนเบี้ยวอะครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตั้งใหม่ SF ปี2
ไอ้แฟรงค์
แฟรงค์ลุงอยากได้แฟรงค์
แฟรงค์ใจเย็น
เมืองไหนพี่
แฟงด่า
อ๋อขอโทษเลยครับได้ครับ
1.0
ลุงเขาอยากได้
เดี๋ยว
เซิร์ฟหลัก
ลุงเข้าใจเขา
ไปหา
เซิร์ฟหลัก run ฮึมๆเลยนะพี่เข้ามาเนี่ยพี่โดนส้นตีนยับยับเลยนะฮกซุนมา
ต้องมาเบิกตังค์ที่ลุงนะ
อะไรนะแฟนขอยเราเลย
รอเล่นพี่ยับเลยนะพี่พันธุ์
เสนออะไรอีกไหมครับ
พี่ชัดว่ะ
ถ้าพี่มาเซิร์ฟหลักนี่พี่ยับนะ
เรื่องกิจกรรม
ลุงบอก
จริงๆเซิร์ฟหลักเนี่
ด่าลุงนะเนี่ย
อยากให้ช่วยเสนอนะนานๆเรามารวมกันที
ยแม่งยิ่งเถื่อนขึ้นทุกวันแล้วนะพี่ผม JK ผมยังแยกออกมา
จะได้คุยเรื่องเวลา
1.0 เลย
แล้วก็ปรับแก้กันทีเดียว
เซิร์ฟหลักเนี่ยอย่างเดือดเลยพี่
ตอนนี้ผมถามเองเลยแล้วกันใครรู้สึกว่ากิจกรรมมันน้อยไปช่วยยกมือหน่อยครับ
เอ้ยแล้วก็เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปนะ
จากที่เราเล่นอยู่ทุกวันเนี่ย
เดี๋ยวเราตี
โอเค
กระซิบกระซิบ
ใครคิดว่ามัน
เดี๋ยวตีชุดขาวเสร็จใช่ป่ะ
เยอะไปไหมครับหรือว่าเราควรจะปรับแก้อะไรหรือลดอะไรไหม
เราตีชุดขาวเสร็จปุ๊บแล้วเราแบบเหงาใช่ป่ะเราจะไปเซิร์ฟหลักกัน
โอเค
ผมว่าถ้าเกิดนับตาม tier มันก็ยังดูไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าถ้านับจากทั้งหมดอะ
กระทืบ ASAP พี่พันธ์
หลายๆ tier รวมกันมันก็ดูเยอะอะครับ
พี่พันธ์บอกว่า ASAP B2 กำลังจะกลับมาแกบอกกูเนี่ยพิมพ์กับกูอยู่
แต่อันนี้คือมองถึงแค่ tier เดียวอะ
ลุงลุงครับ
ว่าไง
มันก็แค่ airdrop
แล้ว ไอ้โมเดลนี่ผมเบิกตังค์
ธนาคาร
มันก็คือ AirDrop
ที่ใครอะครับลุงเนี่ย
อะไร
มันต้องไปซื้อเขาอะครับ
มันก็คือ ถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือว่าเรากำลังจะบอกว่าธนาคารสองรอบ
เบิกตังค์จากไอชิโร่
ตัง OC อะนะครับลุง
AirDrop สองรอบ
OC
แต่มันก็มีเวลาช่วง
ใช่หรอ
gap ที่ยัง
ใช่ครับมันต้องไปซื้อคนปั้นมาแล้วเรามาทำ
มีเวลาว่างอยู่ไง
texture เองใหม่
ถ้าแบบมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ
ได้เดี๋ยวเบิกที่กูก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวผมหา
ก็ดีแค่นี้ครับ
เพราะว่าจริงๆอะผม
แก๊งมันก็เบิกคูณสองคูณสามเลย
มันมีตารางเรื่อง เวลาไตรกีฬาชิงธงอุกกาบาตวัวอีกมันก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วมันกลายเป็นว่า
พี่พันธุ์กูตัวจริงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย มีคนมาปั่นไหมเนี่ย โทรหาพี่ก็ไม่ค่อยติด
ในมุมผมอะผมไม่รู้หรอกว่า สำหรับคุณมันเยอะไปหรือน้อยไป ผมก็เลยอยากจะ recheck ตรงเนี้ย
กูเช็คก่อนไอ้เหี้ยตัวปลอมมันเนี่ย
ภาคบ่ายเหงา ใช่ไหมภาคบ่ายปะ
พูดดิ
ภาคบ่ายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมาไหมครับกิจกรรมแก๊งเนี่ย
ไปถึงยังไงนะครับ
ที่ไอพวก airdrop อะไรนะ8
โทรก่อน
คนเนี่ยครับภาคบ่ายมันค่อนข้างที่จะเงียบเหงา
ตัวจริงไหมเนี่ยพี่
จริงๆว่า airdrop จริง
เข้าแอปเคียงได้ตั้งนาน
ยังไงเนี่ยหายไปไหนถึง
บ่ายโมงแล้วก็ 5 โมงเย็นเลยเหรอว่า
อยู่ต่างประเทศช่วงนี้ไปกับ
โอ
แล้วช่วงบ่าย 3 บ่าย
้ผมกับพี่ตูนดังถามหาพี่ตลอดเลยว่าพี่หายไปไหนแล้วกลับมายัง
ช่วงบ่ายสามจะเป็น
ต้องไป
airdrop
ฮัลโหลพี่ กลับมายังเนี่ย
สิ้นเดือน
อ๋อกลับสิ้นเดือนแล้วจะกลับมาเล่นเกมไหมเนี่ย
ว่าอยู่ก็ยังว่างแล้วไงก็ว่าเป็นอยู่
ว่างแก๊งผมว่าง มาอยู่ผมไหมล่ะ
อยู่ให้กูรู้ไป
มาเดมาเดรอพี่นะ เสียงกระตุกอะพี่โอเคเดี๋ยวผมรอพี่ โอเคครับพี่ชายคิดถึงคิดถึง ตัวจริงตัวจริงไอสัตว์
ลูกทั้งหมดตอนนี้มัน3 6 7ทั้งหมดมัน10ลูกทั้งวัน10ลูก ของแก๊งนะ
airdrop ภาคบ่ายมาทุกชั่วโมงครึ่งได้หรือเปล่าครับ ของแก๊ง8 คนนะครับ
คือตอนนี้มันทุกชั่วโมงครึ่งครับถ้าเกิดสมมติว่า คุณเล่น
ว่างไม่
airdrop แก๊ง8ตอนบ่ายโมง
ถ้า คือถ้าเราชิงบ้านเสร็จใช่ปะผมมี project plan ที่จะตี
3 จะมี airdrop มี airdrop แล้วก็มีตอน5 โมง
ถ้าผมตีสีขาวเสร็จแล้วกับผมขึ้นที่หนึ่งแล้วใช่ไหมเท่ากับว่าผมอาจจะเหงาแล้วนะซึ่งถ้าผมเหงาปุ๊บผมจะไปลงเซิร์ฟ
แต่ถ้าเป็นแก๊งอะบ่าย 3 มันไม่ใช่แก๊งไม่ใช่เหรอ
หลัก
airdrop นัวคือแก๊ง
ไปเล่นเซิร์ฟหลักเท่ากับว่าผมมันมีของสองเมืองแล้วเท่าเนี้ยพวกผมมาสบายผมสามารถย้ายไปย้ายกลับได้ตลอดเวลานึกภาพไหมครับซึ่งเซิร์ฟหลักเราก็มีของ
ก็คือภาคบ่ายมีสามใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีของเท่ากับว่าเราย้ายเล่นได้สองเมืองคือเราไม่เหงาเลยอะ
ใช่ครับมีบ่ายโมง
เราย้ายเล่นย้ายเล่นย้ายเล่นได้สองเมืองตลอดเวลา
5 โมง
แล้วที่เซิร์ฟหลักเนี่ยเราขาดคนอยู่แล้วเราขาดคนเยอะมากเราขาดได้ถึง 5-6 คนได้เลยครับตอนนี้นะเซิร์ฟหลักเราขาด 7-8 คนอะ
ไม่แต่ภาคบ่ายมันรู้สึกเยอะกว่านะ
เปลี่ยน airdrop 8ลูกหนึ่ง สมมติว่าลูกตีหนึ่งเปลี่ยนเป็น
ต่อเนื่องกว่า
airdrop ใหญ่ก็จะเป็น2 airdrop ใหญ่ กับ1 2 3 4 5กับอีก8 airdrop
แท็กก็มาหลักน่าแท็กน่าจะต้องมาหลัก
2 airdrop
ใช่แท็กน่าจะมาต้องมาหลัก
2จะเป็น5ลูกแล้วก็ airdrop นัวจะเป็นอีก3ลูก
มึงได้เล่นกับฮกซุนมันแน่เผื่อแก๊งอื่นด้วยไอ้เหี้ย มันอ่ะฮกซุนอ่ะผมบอกเลย
มีใครคิดว่ายังไงอีกเสนอได้
แล้วก็เดี๋ยวเซิร์ฟปืนจะมาอีก เดี๋ยวเซิร์ฟปืนจะมาอีก JK ก็ไม่ต้องลงไปเซิร์ฟปืนอีก ไม่ว่างไม่ปล่อยให้ว่างเซิร์ฟปืนเนี่ยเดือดเลยผมพูดเลยเดือดเลยเซิร์ฟปืนอ่ะมึงจะได้เห็น feel ใหม่
ที่ตารางกิจกรรม
ที่ไม่เหมือน feel แบบนี้แล้วอ่ะมึงจะเห็น feel ใหม่อ่ะ มึงจะเห็น feel ใหม่อ่ะ จะเห็น feel ใหม่เลยอ่ะ
เนี่ยคือกิจกรรมทั้งหมด
ไอปลามันเพิ่มเงินได้อีกไหมครับปลา หรือมันได้แค่1,000 เดียวครับ
อันนี้ต้องให้ทางนายก ตะวันตอบคำถามหน่อย
นี่เขาทำมาเพื่อ
ต้องไปคุยกับพี่ครับผมสามารถปรับได้เลย
ไอเกณฑ์
งานฟรีอะครับงานนี้
ไอเกณฑ์
สามารถทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่จำเป็นต้องมีหมอหรือตำรวจก็ได้ครับ
ลองแบบปรับให้เงินมันเยอะเพราะว่าผมแกงก็เล่นเยอะนะตอนแรกอะถ้าเงินเยอะแต่ว่า1,000 เดียวผมคิดว่ามีแค่คนว่างงาน
ลุยไปนอกตอนไหนวีซ่าไม่ผ่านนะผมรออยู่เนี่ย รอวีซ่า
มันจะได้แก้เปื่อยเลยนะครับผมคิดว่าเขาเล่นงัดร้านเนี่ยดอกเสร็จผมก็เห็นเขาไปเล่นงัดปลาปลากันด้วยนะ
งั้นฝากอีกเรื่องหนึ่งครับแอดมินถ้าเสนอจำนวนคน minimum งัดร้านนะครับจาก250เป็น200ครับไม่รู้ว่าแก๊งอื่นว่าไงบ้างแต่ลองเสนอไว้ก่อนครับเผื่อพิจารณาผ่าน
ขอบคุณ sub ด้วยนะครับมอส
เพราะว่าตอนนี้มันต้องใช้250ถ้าลดเหลือ200ได้จะโอเคขึ้นครับ
ทุกแก๊งว่าไงครับอันนี้ถ้าทุกแก๊งเห็นด้วยผมสามารถปรับให้ได้ครับ
เห็นด้วยครับ
เพราะว่าหลังจากประชุมเมืองมาผมได้ทางทีมงานได้นำเรื่องนี้มาปรับแก้แล้วนะแล้วก็ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย รวมถึงช่วงเย็นก็คนไม่เคยต่ำกว่า200แล้วนะครับตอนนี้ อาจจะมีช่วงกลางคืนนิดหน่อยแต่ว่าก็ผมก็ว่ายังอยู่ในเรท250นะทุกคนก็ยังเล่นได้ปกติกว่า
บางทีตอนบ่ายเข้ามาแล้วมันไม่ถึงเฉยๆครับ ในบางวัน
มันกักประมาณ230มันก็อยู่แค่นั้นอ่ะมันจะไม่ถึง250อ่ะ
แก๊งอื่นว่าไงกันบ้างครับ แก๊งอื่น
ว่าไงครับ
สนใจครับถ้าคน200สนใจครับ สนใจ
เพราะว่าตอนบ่ายมันจะได้มีอะไรทำกันตลอดเลยครับ
อ่ะโอเคงั้นในเรื่องของจำนวนผู้เล่นนะครับที่จาก250ที่ใช้ในการงัดร้านเหลือ200เนาะอันนี้เดี๋ยวให้ TC นะครับเป็นคนรวบรวมให้ผมหน่อยว่ากี่แก๊งที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ TC ช่วยดูความเหมาะสมด้วยว่าจะปรับลงเหลือเท่าไหร่ดีเนาะเพราะว่างานของร้านก็ส่วนหนึ่งเป็นของ TC อยู่แล้วนะครับ
เฮ้ยขอบคุณฟุกมุ้งมิงด้วยนะครับขอบคุณซุปภาวัตด้วยนะครับขอบคุณพีด้วยนะครับ
อ่ะงั้นผมถามตรงนี้เลยแก๊งไหนเห็นด้วยไหมครับที่ปรับคนเหลือ200
คน 6,000 คนกดไลค์หน่อยสิมันจะได้ขึ้น
janangkaan เห็นด้วยครับ
ใช่หรอไม่ต้องกดก็ได้
ตอนนี้มี
ก็ได้แล้วไม่ต้องกดก็ได้ไม่ได้บังคับ
5 6
แต่กดซับบังคับให้พวกมึงกดนะ
7แก๊งโอเคเดี๋ยวผมไป recheck เพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดไม่ยกนับแค่7แก๊งตรงนี้ยังไม่ถึงครึ่ง
เห็นไหมซับแล้วมันอ่านยากเห็นปะล่ะมันอ่านง่าย
ฝาก recheck ด้วยนะถ้าเห็นอะไรไงก็ลองประกาศด้วย
ผมขอพูดเรื่อง
ลุงครับผมส่งมันมีหลายอันจัดนะครับผมส่งไปในแชทนะครับ
มันดึกเกินไปสำหรับเด็กๆน้องๆผมก็คือสามารถเลื่อนธนาคารไปได้ไหมเพราะธนาคารผมมองว่า
ถามทุกคนเนี่ยว่าชอบแบบไหน
มาเล่น
อ๋ออยู่ที่ปืน
ถามทุกคนเหรอครับ
ว่าชอบแบบไหนมันก็
จะมาก่อนธนาคารได้ไหมแบบ
ได้ครับ
เหมือนเดิมที่แบบว่ามีช่วงรีแรกกับรีที่สองครับ
ไม่มีพี่
งั้นอย่างนี้
มันเป็นพวกซามูไร
เท่ากับว่าเราได้แฟชั่นของตัวเองมาเลยนะ
แก๊งเลยแหละเพราะว่าถ้าเกิดเลื่อนสมมติว่าเราเลื่อน airdrop
ไอเกณฑ์
ครับ
ลูกพี่มึงจะกลับมา run JK ว่ะ
จากตีหนึ่งโยกมาเป็น5 ทุ่มเงี้ย
ลูกพี่เก่า
แสดงว่าแก๊ง tier B จะกลายเป็น5 ทุ่มครึ่ง
ลูกพี่เก่าหมายถึง
แก๊ง tier C จะกลายเป็น5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อ
แก๊ง tier B
เขาบอกเขาจะกลับมาอยู่แล้วกับเราด้วยเนี่ย
แก๊ง tier A จะกลายเป็นเที่ยง
มาอยู่ในแก๊งเหรอครับ
โอเคหรือเปล่า
มาถึงมาอยู่ใน JK นะ
ใช่
ต้องถามหลายๆแก๊งว่าหลายแก๊งโอเคหรือเปล่า
ใช่อ่ะลุงเขาจะมาจริงเหรอ
เขาบอกกูอ่ะไปดูขายฝันมันอ่ะพี่มิตรอ่ะแกชอบขาย
คิดว่าไงครับเรื่อง airdrop
เขาขายฝัน
ถ้าสมมติว่ารีมารี4 ทุ่มมา
ไม่รู้ว่าแกบอกว่า
ใหญ่เลย
หลังสิ้นเดือนแกจะกลับมาไม่แกไปประเทศนอกไม่ใช่หรอพี่มิตรอ่ะคือมึงไม่ดีใจเลยเนี่ยมึงเฉยจัด
ดีใจครับดีใจผมดีใจผมดีใจผมดีใจครับผมดีใจครับลุงดีใจ
พร้อมกับหลังนี่เอา
ขอบคุณซูด้วยนะครับ
ความเห็นยังไงไหมอย่างเช่นโอเคกับโอเคที่มันจะเป็นธนาคารก่อนแล้วค่อย airdrop
อันนี้มันอะไรวะเนี่ย
510 บาทนะครับลุงไม่มีออกก่อนนะครับเงินในบัญชีเหลือ6 บาท
ไอ้เป๊ปมึงออกก่อนเดี๋ยวกูนี่กูตังค์ให้
ได้ครับได้ครับได้ไอ้แฟรงค์ส่งเลขบัญชีมาให้พี่ พี่ส่ง
ส่งบัญชีเหลือ6 บาท
ไม่ต้องแย่งกันเสนอก็ได้ครับอันนี้
มึงจะเอาบัญชีร้านหรือบัญชีมึงก็ได้เดี๋ยวกูให้พี่เอสจัดการกับกูเองแฟรงค์
ผมว่าธนาคารมาก่อนครับผมว่ามันได้ของเยอะกว่า AirDrop
ด้วยขอบคุณซุปเปอร์ซันด้วยนะครับซุปเปอร์ซันด้วยนะครับใช่ไหมวะใช่แหละ
ส่งในเฟซ
ผมถาม
ขอบคุณซันด้วยนะครับ
ที่ใครเสนอฝั่งเซิร์ชใช่ไหม
ครับผมครับ
ถ้าเกิดมันเร็วขึ้นมาครึ่งชั่วโมงอ่ะอย่างเช่นเที่ยงคืนครึ่งเงี้ยเป็นไปได้ไหมคิดว่า
ได้หมดเลยครับอันผมมองไม่ที่ผมมองเฉยว่า
เนี่ยซับลืมๆแล้วเนี่ยซับลืมๆแล้วเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
ผมก็เลย
ขอบคุณก๊อตโทก๊อตโทด้วยนะครับใช่ป่าวะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณ กูดเก้ก๊อต
โอเค
ก๊อตหรือ
งั้นเดี๋ยวผมลองดู
ก๊อตแหละ
เรื่องเวลาให้เผื่อมัน
ก๊อตด้วยนะครับ
ตอนนี้มันดูรวมๆอาจจะยังไม่ลงตัว
ให้ผมไปถามมาในแท็ก
อันนี้มีใครเสนอเรื่องกิจกรรมอะไรอีกไหมอยากให้มันเพิ่มขึ้นอยากให้มันน้อยลงหรือว่ามันพอดีแล้วอยากให้พูดนะ จะได้ปรับให้ได้ถูก
ขอบคุณโอเมก้า3ด้วยนะครับ แดกแล้วจะฉลาดขอบคุณครับ เจ้าของโอเมก้าปรากฏให้กูอ่ะ เนี่ยชื่ออย่างเนี้ยถึงจะเฟี้ยวชื่อภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่เฟี้ยวเว้ยมันต้องชื่อภาษาไทยเนี่ยโอเมก้าเนี่ยเห็นปะ กี่ sub ถึงจะแจก3-4เอาเป็นล้าน sub
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ผมแจกเลย
3-4อีกรอบนึงนะ
แล้วก็เอาไปผ่อนต่อด้วยนะ
ก็คือ AirDrop แก๊ง
เหลืออยู่ประมาณ3 ล้าน
แก๊งลูก
มึงไปผ่อนต่อด้วยแล้วกัน
จะมีเพิ่มมาอีกลูก
ล้าน sub
นะครับช่วงหลังรี4 ทุ่ม โดยการเปลี่ยน AirDrop แก๊ง8เนี่ยออกลูกหนึ่ง ให้เป็น AirDrop ใหญ่นะครับผม
จริงไหม
ส่วนเรื่อง
สุดยอด
แลกเงินม่วง
แล้วชื่อผมเฟี้ยวไหมจักรวาลถ้ามึงกด sub อะมึงจะเฟี้ยวมากน้อง
เพราะว่าเวลา
ขอบคุณซูซี่
AirDrop ใหญ่ลูกแรกจะเป็น3
ใช่ป่าวะ
เนี่ยมันไปชน
ซูซี่ขอบคุณด้วยครับ 19N
แล้วเดี๋ยวปรับตรงนี้ให้
ต้อนรับผู้ติดตาม30มันเขียนมาอย่างนั้นนะ
แล้วก็เรื่อง
เกมจะดู JAK
เวลาของลูกหลังสี่
ชื่ออย่างเหี้ย
จะลองดูให้ว่ามันเร็วสุดได้เมื่อไหร่หรือว่า
อะไรวะเนี่ยชื่ออะไรวะเนี่ย อิตี้ชื่อเหี้ย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะไป recheck แก๊งทุกแก๊งนะครับว่าในกรณีเล่นงัดร้านเนี่ย
อะไร
ถ้าใช้จำนวนรวมแค่200
ชื่ออะไร
มีแก๊งไหนเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง
อาเอไตส์
มีเพิ่มเติมอย่างนี้ไหมหรือผมตกหล่นอะไรตรงไหนตรงนี้ไปไหม
ชื่ออะไรวะเนี่ย อ่านยากยากไอตี้เหรออ๋อไอตีไอตี้หรือไอตี
หรือมีใครอยากเสนออะไรเพิ่มไหมโอกาสสุดท้ายแล้วนะ
อยากโดน พี่ตาลเย็ดตูด
งั้นผม recheck ตามนี้นะ ก็คือตามที่พูดไปก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีอะไรแยกย้ายได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอโทษด้วยครับ
ขี่ฮอนด้ามาตบ ยาฮะ อะไรวะยามาฮ่าเหรอยาฮะเหรอ
เวลาปรับอะไรถ้า
ชื่อเฮียอะไรวะเนี่ยอยากขี่ฮอนด้าพ่อมึง <laughs> ขี่ฮอนด้า ชื่ออย่างเฮียเลยเฮีย
ไม่มี
ชื่ออย่างหลุดเลยสัตว์
ไข่สักใบไหมล่ะไอ้เหี้ยบ๊อบ
โลพี่ช่วยเลือกหน่อยได้ไหม ลุง
อยากดูบ้างอะแฟงส่งมาให้ดูบ้างดิแฟง
ใน
เอาในเห็นละ
กลุ่มอะ ช่วยกันเลือก พี่ตี